สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้อัยการสูงสุด ชี้แจงกรณีทนายความของอดีตพระพุทธอิสระ ได้ยื่นคำร้องขอให้อัยการสูงสุด ร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล กับพรรคก้าวไกล ที่เสนอร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ขัดรัฐธรรมนูญ เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองหรือไม่โดยให้อัยการสูงสุดชี้แจงว่ารับหรือไม่รับคำร้องไว้ดำเนินการ และดำเนินการแล้วอย่างไร โดยให้แจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ ประธานพรรคชาติพัฒนากล้า กล่าวถึงกรณีนายกรณ์ จาติกวณิช ได้ลาออกจากหัวหน้าพรรคว่า เพื่อจะเปิดโอกาสให้มีการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ภายหลังการเลือกตั้ง แต่ยังคงเป็นสมาชิกพรรคอยู่ ก็ต้องขอบคุณในสปิริตทางการเมืองที่เป็นแบบอย่างที่ดี นายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ว่าต้องเริ่มต้นจากความสมัครใจก่อน และถ้าเกินหนึ่งคนก็ต้องลงคะแนน ส่วนสเปคก็จะต้องเป็นไปตามข้อบังคับพรรค แต่สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นคนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีบทบาทในการเป็นกรรมการบริหารพรรค ไม่ใช่หัวหน้าพรรค ส่วนหัวหน้าพรรคขอละไว้ในฐานที่จะไม่ให้ความเห็น